พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Limbus Company สำหรับเกมนี้มาในแนว Turn-Based นะครับ แล้วก็ setting ของโลกนั้นค่อนข้างทะมึนทึนเลยครับ เหมือนเราเนี่ยเป็นผู้รอดชีวิตอะแล้วก็ต้องโดยสารรถไฟนะครับ ไปต่อสู้กับมนุษย์ที่เริ่มกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว ส่วนวิธีการเล่นจะค่อนข้างงงนิดนึงครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเกมไหนทำแบบนี้ครับ แล้วมันงงยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันละกันครับ สำหรับเกมนี้นะครับ UI มันจะแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขานะครับคลำทางอยู่นานมากกว่าจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะสำหรับการต่อสู้ดูด้านล่างนี่นี่นี่ระบบ Drive นะครับ แล้วก็มันจะมี dungeon ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี prologue ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครข้ามมามันจะข้าม prologue ไปเลย แล้วก็ให้เขาไปเก็บรางวัลด้วยนะสำหรับคนที่ skip มานะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ skip ก็เกมมันสอนอยู่แล้วไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยอันนี้ต่อเลยนะครับ เป็นบทที่1นะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบธรรมดาธรรมดาให้ดูก่อนกันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวละครเนี่ยช่วงแรกจะเลือกได้ 4 คนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเลือกได้ 5 คนเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จัดมั่วซั่วเลยครับ ดูแค่ว่าผมขาดธาตุอะไร ผมก็จะใส่ธาตุนั้นครับ แล้วก็จริงๆผมก็มีครบทุกธาตุแหละ แต่ว่าน้องคนนี้เขาไปอีโวมานะครับ กลายเป็น 2 ดาวนะ มันก็เลยธาตุน้ำหายไปนะครับ ช่างมันก็แล้วกันเล่นแบบนี้ไปก่อน เพราะวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชมต้องลากเจ้านี้นะด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับลากผ่านมาครับจะเป็นการเลือก skill นี่แหละครับว่าจะเป็น skill อะไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีการประชันพลังกันด้วยดูด้านบนเห็นไหมครับคือไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปโจมตีกันนะครับถ้าเกิดขี้เกียจดูตัวเลขมากให้ดูลูกศร ถ้าลูกศรของฝ่ายไหนอ่ะไปหาอีกฝั่งหนึ่งได้มากกว่า ฝ่ายนั้นจะมีโอกาสชนะสูงกว่าอย่างเช่นกรณีนี้ผมเลือก skill เนี้ยผมก็จะสามารถชนะศัตรูได้นั่นเอง ทีนี้มาดูคนที่ 2 อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ลูกศรของเราเนี่ยวิ่งไปใกล้ศัตรูมากกว่านั่นเองครับส่วนมาอันที่ 3 โอ้ชิวๆเลย อันที่ 4 ชิวๆอันที่ 5 อันที่ 5 นี่โจมตีฟรีๆเลยครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยมี 4 ตัวไง คนนี้เลยโจมตีฟรี แต่เดี๋ยวก่อนก่อนท่านผู้ชมจะเลือกนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกสีเดียวกันได้ครับ มันจะได้รับโบนัสด้วย เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเลือกสีส้ม 2 อัน มันจะได้โบนัสด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมเลือกสีส้มได้ 3 อัน ผมก็เลือก 3 อันไปเลยเนาะ เนี่ยเลือก 3 อัน เห็นไหมครับ ส่วนที่มันเป็นลางๆด้านบนคือเดี๋ยว turn ต่อไปเนี่ยไอ้พวกบล็อกพวกนั้นมันจะลงมานะครับ เราก็จะได้พิจารณาได้ไงว่าอ๋อเออเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยมีสีม่วงมาเพิ่มนะ เดี๋ยวเราค่อยทำลายสีม่วงเพิ่มอะไรแบบนั้นนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเลือกจนครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ลากมาปิดที่ตรงนี้นะครับ เป็นคำสั่งสตาร์ท
예술 이 뭔지
มันก็จะทำการต่อสู้กันเลยแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะมีการคำนวณเลยใครชนะนู่นนั่นนี่ได้เปรียบนู่นนั่นนี่ และถ้าเกิดฝ่ายไหนชนะเนี่ยก็จะมีการโจมตีเข้า life point ของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ทีนี้เมื่อจบ turn ครับจะเห็นว่าผมเนี่ยชนะไปเยอะเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ตายนะครับ เหมือนกับแค่การ์ดแตกเฉยๆ turn ต่อไปเนี่ยสองคนนี้มันจะไม่สามารถโต้ตอบเราได้ ก็ยิ่งทำให้ผมเนี่ยสามารถสั่งการหรือว่ากระทืบฝ่ายเขาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นนี่ด้านขวาบน เมื่อเราเปิดลูกศรแล้วจะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้ใครมันจะโจมตีใส่ใครจะแพ้ชนะยังไงนู่นนั่นนี่นะครับงั้นเดี๋ยวเราลาก skill ก่อน ผมก็จะทำเหมือนเดิมครับเน้นสีเดียวกันเป็นหลักก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ลากไปที่สตาร์ได้เลยปึ๊บ
죄를 새겨주 겠
ท่านผู้ชมพอเข้าใจลักษณะการเล่นนะครับ คือมันเป็น turn-based แบบที่มีการเล่นที่ค่อนข้างแตกต่างกว่าชาวบ้านเขานะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมผ่านด่าน 1-10 แล้วนะครับ เวลาจะเข้าด่าน 1-11 เนี่ย มันจะให้เราใช้พลังงานนะครับ พลังงานดูด้านซ้ายล่าง หน้าตาจะเป็นกลมๆแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่มีเราสามารถผลิตได้นะครับ แค่คลิกเข้ามาเนี่ย มันจะมีให้เราทำการผลิตเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเกมมันพามาเองนะครับ ก็จะแลกเปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นก้อนนี้ เพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเมื่อกี้นั่นเอง พอเรามีพลังงานแล้วเราก็เข้าไปในนี้ได้นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยมันจะเล่นแบบแนว roguelite ครับ และผมเนี่ยก็ผ่านไปแล้ว 1 ชั้น และมัน roguelite ยังไงคืออย่างนี้ครับ ก็คือเราจะต้องเลือกด่านนะครับ แล้วในบางด่านเนี่ยมันจะมีทางแยก เราก็ต้องเลือกไงว่าเราจะไปทางไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทางนี้ก่อนกันละกันเนาะ เนื่องจากอันนี้มันไม่มีทางแยกนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวละครลงไปเลย 5 ตัวนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะครับผม อันนี้ก็เลือกที่เก่งที่สุดแล้วก็ลงไปเลย ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปจนเจอลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีให้เราลากแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเราต้องเลือก skill แล้วก็ไปเลือกแทนนะครับ ว่าเราจะโจมตีใส่ตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมลองเลือกดูนะครับ คลิกธรรมดาได้เลยนะครับ แล้วก็เลือก แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เราต้องดูด้วยว่าเราจะชนะหรือว่าจะแพ้เหมือนเดิมนะ ดูลูกศรเห็นไหมครับอันนี้ก็ตีไป อันนี้ก็เหมือนเดิม อันไหนจะชนะบ้างเนี่ย สีฟ้าไม่ค่อยชนะใครเลย เอ้ยชนะไอ้นี่ชนะไอ้นี่ ต่อไปเอาสีม่วง ไอ้นี่โอเค จัดไป แล้วก็อันนี้สีเขียวไม่มีทางเลือก ตีไอ้นี่ดีกว่า แล้วก็อันสุดท้ายสีฟ้าต้องตีกับไอ้นี่เนาะ คือก่อนที่เราจะกด start เนี่ยเรากดที่ลูกศรด้านขวาบนดูได้นะครับ ว่าใครจะโจมตีใครบ้าง จะสังเกตเห็นว่าน้องคนนี้ครับ ผมโดนโจมตีฟรีอยู่นะครับ จากตัวนี้ใช่ป่ะ งั้นต้องหาคนมาโจมตีใส่ตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดมีเวลาก็อย่าลืมมาพิจารณาตรงนี้ด้วย แต่ว่าผมขี้เกียจแล้วผมจัดเลยก็แล้วกัน
그 누 구도 볼 수 없게.
มีการโดนตีฟรีแล้วไง เราก็ตีเข้าไปก่อน โอเคชนะครับผม อันนี้มันไม่มั่วกันแล้วนะครับ อันนี้มันมาประชันกันแบบตัวๆเลย อันนี้เราชนะเนาะ โอเค อันนี้ล่ะ อันนี้เราชนะครับ เลือดหายไปเยอะครับ ต่อไป อันนี้เราตีฟรี <laughs> โอเค แล้วเราก็โดนตีฟรีด้วย ถูกไหมแต่ว่าโดนเบาครับ โอเค พอเข้าใจลักษณะการเล่นไหม ก็คือหลักๆจะมี2แบบแบบนี้นะครับ แบบนี้จะปวดหัวหน่อยเพราะว่ามันลากไม่ได้ไง แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยว่าใครจะโดนตีฟรีอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนการต่อสู้กับบอสนี่ก็อาจจะตึงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยมันโจมตีเราหลายทีแล้วก็หลายตัวด้วยครับ แล้วดูดิ มันมีตัวอื่นอยู่ด้วยอ่ะ มันโจมตีทั้งหมด6อันเลยใช่ไหมลูกน้อง3บอสอีก3ครับ โอ้โห เรียกได้ว่ารับมือกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองสู้ดูกันแล้วกันนะครับ ดูดิ ดูมันตีผมดิ อันนี้ผมต้องสวนมันเนาะ ต้องสวนมันอันนี้มันก็ตีผมหลายเป้าหมายมากเลยเนี่ย ต้องเข้าไปสวนหน่อย แล้วบอสอันนี้ตีไปแล้วเนาะ อันนี้ก็โอเคได้อยู่ ต้องอันนี้นะ ต้องดูลูกศรด้วยนะครับ โอเค เช็คลูกศรซิเห็นว่ามันมีการตีฟรีผมหลายตัวนะ เพราะว่า action ของมันเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมตีลูกน้องเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นสีส้มเหมือนเดิม นี่โดนใครตีว่าโดนในตัวเอ๊ะแต่ตัวนี้เราโอกาสชนะสูงตัวนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงเป็นสีฟ้าแล้วกัน อย่าให้มันตีครับ โอเคอ่ะพอเรามาลองดูตรงลูกศรจะเห็นว่าเราโดนตีฟรีไปหนึ่งครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับงั้นประมวลผลเลย
행 동을 개 시합니다.
ส่วนใหญ่เราชนะเนาะ แทงเข้าไปลูกแทงเข้าไป อุ๊ยเดี๋ยวนะมีการโดนตีฟรีด้วยเนาะไม่เป็นไร ไฟส่วนใหญ่ชนะครับผม เดี๋ยวนะอันนี้แพ้ว่ะตีบอสไม่เข้า โอ้อันนี้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตอนแรกนึกว่าจะแพ้ครับโอเคตีเข้า
침묵을
ก็อย่างที่เห็นครับว่าสู้กับบอสก็จะตึงๆหน่อยนะครับและใช้เวลาในการเล่นนานแน่ๆครับอย่างนี้ สำหรับกาชาปองของเกมนี้ก็มีนะครับมันจะอยู่ในคำสั่ง extract ตรงนี้เห็นไหมครับนั่นแหละแล้วมันก็จะมีอยู่3ตู้ด้วยกันครับอันนี้คือดูหน้าตู้เป็นหลักนะอันนี้คือจะเป็น pick up rate คนนี้เนาะแล้วก็อันนี้เป็น standard คือทั่วไปนะครับแล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นช่วงกิจกรรมต้อนรับคนมาใหม่หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นั่นแหละครับซึ่งเขาจะให้เราเปิดทั้งหมด20รอบนะครับแล้วก็รอบละ800กุหลาบซึ่งกุหลาบนี้ได้มาเยอะเหมือนกันนะจากการเล่นอ่ะงั้นเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนเลยกันแล้วกันครับมา เขามีให้เราเปิดโควต้าแค่20ก็เอาเลยครับ20ก็20ตรงนี้มีโซ่อยู่นะครับก็แตะได้เลยนะครับจะเห็นว่ามีสีแดงอยู่2 อันนะครับ
자, 정의가 찾아왔소.
อันนี้คนแรกครับได้เป็น 2 ดาวนะครับ
악 인들 을 평 등한 죽음으로 이끌리라.
ก็ artwork ค่อนข้างดูดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับอ้าวอันนี้ข้ามไม่ได้เหรอเอาข้ามได้ต้องแตะที่รูปนะฮะค่อยๆดูไปทีละคนแล้วกันเนาะอันนี้ก็ 2 ดาวนะ
관리자 양 반, 불꽃놀이 좋 아하나?
โอเคที่เหลือคือซ้ำนะครับก็จะกลายเป็นเศษเกลือไปงั้นก็เดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันครับเนื่องจากว่ามีโควต้าอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูกันมีสีอะไรเยอะอุ้ยมีสีแดงอีก3ใบนะครับลองดูกันเลยแล้วกันว่าได้ใคร เฮ้ย
승객 여 러분 안녕하 시오.
มีแนะนำตัวอย่างนี้ 3ดาวแน่ๆ
내가 도착하였네.
3ดาวแน่ๆครับอย่างนี้ โอเคมา3คนเลยไม่รู้เลยเป็นการ์ดของใครเป็น3ดาวเลยนะฮะโอเค
공평하게 죽음 을
ใช้ได้อยู่ อันนี้ล่ะ2ดาว โอเคครับสำหรับกาชาปองเกมนี้ก็จะราวๆนี้นะ พอเปิดตู้เมื่อกี้ครบแล้วตู้มันหายไปเลยนะมันการันตี3ดาวแน่นอนแหละจากการเปิด20ครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ต่อมีตั๋วใช่ไหมมีตั๋วด้วยนะครับงั้นก็เปิดเลยแล้วกันรอบนี้เดี๋ยว skip เลยแล้วกันครับไม่อยากลุ้นแล้วไปดูหน้าของคนเลยกันแล้วกันว่าจะได้ใครนะฮะ ก็ได้มาใหม่คนนึงเนาะคนนี้อ่ะเปิดต่อครับผมเพราะว่าเรามีอีกใบหนึ่งตั๋วอีกใบหนึ่งจัดมา skip เหมือนเดิม โอ้ได้คนใหม่อีกหนึ่งนะครับคนนี้นะครับคือตอนนี้เริ่มได้พวกสีแดงเยอะสีแดงคือ2ดาวนะเริ่มได้เยอะแล้วนะแต่ว่ามันซ้ำนะส่วนใหญ่พอตั๋วมาแล้วครับจะใช้กุหลาบ 1,300 แต้มนะครับผมเปิดได้อีก2รอบก็จัดอีกเลยก็แล้วกันนะฮะอุ้ยคราวนี้เป็นสีทองว่ะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมก็จำไม่ได้ด้วยนะถ้าเป็นสีทองมันจะได้ นี่จริงด้วยจริงด้วย อันนี้ได้3ดาวมาอีก1ใบครับผมมารอลุ้นกันว่าหน้าตู้ไหมใช่ไหมคนนี้ปะ
내게 는 어떤 것 도 감출 필요가 없어.
ไม่ใช่ไม่ใช่ skip เลย อันนี้ skip ไม่ได้นะครับเป็น 3 ดาว
신고 합니 다. 입사 는 양 반을 데리 고 오라고 합니다.
작전에 함께 투입 돼서 영광입니다.
หน้าตู้ปะเอ่ย น่าจะใช่นะดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน เออใช่ใช่ใช่หน้าตู้นะครับโอ้คนนี้มือกลายเป็นปีศาจแมงสาบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูมีปีเตอร์เกาะอยู่ที่ไหล่ด้วยโอเคครับส่วนใหญ่ซ้ำนะฮะได้2ดาวมาเพิ่มอีก1คนนะครับงั้นก็เปิดรอบสุดท้ายของเรากันนะครับแสดงว่าถ้าเกิดตรงนี้เป็นสีทองคือมีพวก3ดาวแน่ๆเนาะเกิดจากการที่เราเปิดมา 4-5 รอบแล้วนะครับมันบ่งบอกแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ
넌
สำหรับรอบนี้ก็ซ้ำแทบทุกคนเลยครับก็มีแค่คนนี้เนาะที่ได้มาใหม่พอเราเปิดกระชับปองได้แล้วนะครับให้มาที่ระบบ Sinner นะครับคือ Sinner เนี่ยมันก็เป็นตัวละครนั่นแหละแล้วการ์ดที่เราได้มาเนี่ยมันก็คือเป็นแค่การ์ดนะครับไม่ใช่ตัวละครใหม่เราเลือกได้ว่าเราจะเอาการ์ดใบไหนเราสามารถแตะค้างได้นะครับมันจะมีบอกความสามารถของแต่ละการ์ดอยู่และสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะเนี่ยมันจะมีการใช้ตั๋วอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าผมยังไม่มีข้ามไปก่อนละกันแล้วมีการเพิ่ม tier ด้วยนะครับโดยการใช้เส้นด้ายเส้นด้ายเนี่ยเราได้จากการเอาไอเทมไปย่อยเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันละกันเนาะคือนอกจากการเปลี่ยนการ์ดแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนกับอุปกรณ์เสริมด้วยคือ EGO นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันและเราสามารถแตะค้างเพื่อที่จะดูได้ด้วยว่าความสามารถของมันเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับและก็อัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่อันนี้มันยังกดไม่ได้แฮะ ส่วนการแลกเปลี่ยนไอเทมให้มาที่ตรงนี้นะครับด้านขวาล่างสุดเลยครับมันก็จะมีการซื้อ EGO ด้วยนะครับซื้อตัวละครก็มีนะแบบ3ดาวนะครับแต่ว่ามันต้องสะสมเศษของตัวละครเยอะหน่อยอ่ะคือเวลาเราเปิดกาชาปองซ้ำมาเนี่ยมันจะได้เศษมาแบ่งตามสายใช่ไหมล่ะนั่นแหละกว่าจะสะสมครบก็อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพราะนั้นสุดท้ายอันนี้คือการแลกเปลี่ยนตัวเศษให้กลายเป็นเส้นด้ายนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยอันไหนไม่ค่อยได้ใช้ก็เอามาแลกซะ ส่วน setting ของเกมนี้นะครับต้องกลับมาที่ระบบ Windows ก่อนนะครับตรงนี้เลยครับด้านล่างกลางหน้าจอนะครับแล้วก็ด้านขวาบนครับจะมีคำสั่ง setting อยู่นะครับตรงนี้ ซึ่ง setting ก็จะมีการปรับภาษานะครับก็อย่างที่เห็นว่าไม่มีภาษาไทยนะครับแล้วก็จะมีการปรับกราฟิกใครเล่นใน PC ก็จะมีการปรับแบบ Full Screen Windows นู่นนั่นนี่ด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องของ ID นะผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครเล่นแต่ใน PC อ่ะมันไม่มีให้ล็อกอินด้วย Google กับ Apple นะครับคือมันจะให้เราล็อกอินด้วยตัวของ Steam Account เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครจะเล่นในมือถือด้วยเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้คำสั่ง send merge code นะครับก็คือเป็นการสร้างรหัสของเกมมือถือญี่ปุ่นนั่นแหละครับแต่รู้สึกเกมนี้จะเป็นเกาหลีใช่ป่ะนั่นแหละหลักการเหมือนเกมญี่ปุ่นก็คือมันจะมี ID มาให้เรากด request code ครับแล้วมันก็จะมีโค้ดมาให้ครับท่านผู้ชมก็จำ2อันนี้ไว้นะจดไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้พอเราย้ายไปอีกเครื่องหนึ่งครับเราใช้คำสั่ง merge code input ตรงเนี้ยแล้วเราก็ใส่โค้ดไปทั้ง ID แล้วก็ password แล้วกด confirm เท่านั้นเองครับก็จะย้ายไปมาระหว่างมือถือกับ Steam ได้แล้วซึ่งหลักการนี้ก็ใช้กับมือถือด้วยกันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือถือด้วยกันเนี่ยใช้พวก Google หรือว่า Apple มันจะสะดวกกว่านั่นเองครับ